ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องนะคะนนทิยามาหาแม่ท่องเด้อค่ะเด้อจะมาตามเลขมีที่มานะคะได้ยินข่าวว่าแม่ท่องเอามาแล้วนะคะงวดนี้ เลขมันมีหน่อยคูนนทิยาก็เลยมาตามให้เขามาแล้วสองงวดงวดที่ผ่านมานี่บ่เข่านะคะก็มีเข่าไม่รุดเป็นเรื่องธรรมดาเขามาแล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องในเด้อค่ะเด้อไปฟังน้ำกันเลยค่ะ
มาถามยังไง
แม่ท้อง
หึ
ถือกยี่มันบ่เลขงวดว่าหัน
ถือก
ถือกทั้งบนทั้งล่างติ
เออ
ถือเลขยามใดก็บ่ฝันเนาะเจ้า
เราเคยฝันจังซี่
งวดนี้ฝันบ่
บ่
อื้อขอละเงิดเจ้า
บ่เคยฝันจักเที่ย
แต่ว่าเลขอันที่มาที่ไปนั่น เพิ่นก็ให้มาแล้วมันบ่
อืมฝันมาแล้ว
งวดว่าหันบ่เข้าเนาะ
แต่ว่า เออ
บ่เข้าแต่ว่าเพิ่นก็ให้มาคือเก่าอันบ่เพื่อมันเข้าแม่ท้องสิซื้อบ่คะเนี่ย
ให้มาคือเก่า ก็สิซื้ออยู่นั่นล่ะ
อืมสิซื้ออยู่เพื่อมันเข้ามันบ่
อืม
เพิ่นก็ให้มาสี่คู่คือเก่าอันบ่อืม
เก่า
อันอันเอามาเว้าลงสองสิเพิ่นว่าบ่
บ่
ผู้เพิ่นให้มาบ่ว่ามันบ่
เออ
ย่านเพิ่นมาจมน้ำกลนน่ะนะ
บ่มีผู้ว่าดอกเพิ่นก็บ่ว่า
บ่ค่ะ
เลขเทวดามันบ่แม่นเลขเฮานั่น
เออเพิ่นบ่แพง
มันบ่แพง
มันอยู่ไกลทางนะคะเฮียนเพิ่นอยู่ไกลทางก็ได้สัมภาษณ์ยากจักหน่อย แต่ว่าแม่ท้องก็สิซื้อคือเก่ามันบ่เพื่องวดนี้มันออกเนาะ
เออ
อืม
ตัวเทียมันก็ถูกงวดนี้ถูกงวดรุ่นมันมันก็บ่ถูกมันก็มีอยู่
โอ้มันเคยเว้นอยู่มันบ่ค่ะ
เออมันเคยเว้นอยู่
งวดเข้างวดบ่เนาะ
เออ
ก็บ่ได้ว่ากันหรอกค่ะแต่ว่าเพิ่นก็ให้มา ก็เลย
ก็ซื้อลองเบิ่งนั่นตั่ว
ซื้อลองเบิ่งเนาะ
เออเที่ยมันเข้า
มักจังซี่ล่ะมักคนบ่แพงเลขจังซี่ล่ะส่วนมากกันผู้แพงๆก็บ่อยากไปเว้านำเด้คันเขาเจ้าว่าบ่ให้ก็คือบ่อยากเว้าอันนี้แม่ท้องบ่แพงก็เลย
อืม
มาถาม
ก็จะซื้อหลายเสียละสิบบาทยี่สิบบาทก็ลองเบิ่ง <laughs>
อืมซื้อลองเบิ่งเนาะเพื่องวดนี้เพื่อมันเข้า
เออ
แต่ว่าเพิ่นก็ให้มาสี่คู่คือเก่า
ให้มาสี่คู่คือเก่า
เพิ่นให้ตัวใดแน่ก่อ
ให้สิบห้า สี่ห้า สิบสาม สี่หก
อืม ตัวใดก็เว้าไหมกันน่ะ
นี่แน่ๆว่าเอารถเนี่ย
อืมสิบสิบห้าเดี๋ยวนะคะเด้อเดี๋ยวหนูจดก่อนเด้อ สิบห้าสี่ห้า หนึ่งสามสี่หก เพิ่นเพิ่นบ่บอกว่าเน้นตัวใดบอกแม่ท้อง
บัว
บ่บอก
อืม
แต่ว่าตามที่ย้อนหลังที่เพิ่นเคยให้มาที่ที่แม่ท้องเคยถือเนี่ยเพิ่นก็ให้ซื้อซื้อบนล่างซื้อกลับจังซี่บ่ค่ะ
เออเพิ่นก็บอกว่าซื้อกลับเบิ่งแต่อย่าซื้อเสียหลายซื้อพอได้ฟัง
อืมซื้อบ่ได้ฟัง เพราะว่าปกติมันก็เข้าเข้ามาสองงวดแล้วแต่ว่างวดที่ผ่านมานี่หลุดเนาะ
อืม
งวดนี้เพิ่นก็ให้มาหนึ่งห้าสี่ห้า หนึ่งสามสี่หก จดก่อนเด้อค่ะเด้อ แต่ว่าเพิ่นบ่บอกว่าเน้นตัวใด
บ่บอก
อืมบ่บอก แต่แต่แต่ว่าเลขในนี่แม่ท้องมักตัวใดหลายกว่าหมู่
มักสิบห้าหาสิบเอ็ดอยู่แล้ว
เหตุผลหยังคือมักสิบห้า
แต่มันคิดในใจอยากซื้อ
อ๋อมักมักเลขสิบห้า
เออกับสี่หกนี่ล่ะ
อ๋อโอ้ขีดเส้นใต้ไว้กันเด้อเพราะว่าแม่ท้องว่าเป็นคนถือเลขสุงวดนะคะ
เข้ม มื้อนั้นลูกมึงมาซื้อบ่ทันให้เงินนี่มันบ่ตูบ่มีเตรียมว่าบ่มีเงินทอนมันเขียนไว้ฮะ เออ
บ้านนั้น ใกล้ๆกันเพิ่นเป็นงานศพเพิ่นสวดอธิธรรมเนาะเสียงก็เลยเข้ากล้องจักหน่อยนะคะพอแม่ท้องมักเลขในนี่นะมักสี่
ที่หก
สี่หกกับหนึ่งห้าบ่ค่ะตอนนที่ย่าขีดเส้นใต้ไว้แล้วนะคะเพราะว่า เขาตามแม่ท้องว่าแม่ท้องเพิ่น ซื้อเลขถือสุงวดนะคะเพิ่นก็บ่ถือหลายถือพ่อได้ฟังนะคะ
อืม
ถือข้างบนห้าสิบข้างล่างห้าสิบเพิ่นบ่ซื้อเกินนี้นะคะ แต่ว่างวดนี้เลขที่มาที่ไปนี่เพิ่นให้มาแล้วเด้อค่ะเด้อมีหนึ่งห้า สี่ห้าหนึ่งสามสี่หกแต่ว่าแม่ท้องเพิ่นว่าเพิ่นมักหนึ่งห้ากับสี่หกซื้อลอตเตอรี่ไว้ไป
บอกว่าท่านเห็นคนมาขายแล้ว
บ่ท่านได้มาขายบ่งวดนี้
เออ
นะคะเดี๋ยวนนทิยาโซ่ให้เบิ่งนะคะนี่ เลขที่มา เลขมีที่มานะคะนะคะ เข้ามาแล้วสองงวดนะคะงวดที่ผ่านมานี่หลุดเด้อค่ะเด้องวดนี้เพิ่นให้มาหนึ่งห้าสี่ห้าหนึ่งสามสี่หกแต่ว่าแม่ท้องเพิ่นว่าเลขทั้งหมดทั้งมวลนี่ ซื้อบนล่างไปกลับเพิ่นมักหนึ่งห้ากับสี่หกหลายก็มูนะคะ
ไหนโอ้
สี่ห้ากับหนึ่ง เอ้ยเว้าผิดหนึ่งห้า หนึ่งห้ากับสี่หกนะคะตัวที่เพิ่นมักนนทิยาก็เลยขีดเส้นใต้สีแดงไว้นะคะ ก็แล้วแต่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี จะพิจารณาเด้อค่ะเด้อชอบก็ค่อยจัดขอลงทุนนะคะบ่ชอบก็จดไว้เปรียบเทียบกับหลายๆสำนัก มื้อนี้เพิ่งวันที่ห้าเด้เนาะ
อืมนั่นสิฮะ
วันที่ห้ากว่าเลขสิออกอีกตั้งว่า สิบเอ็ดมื้อเนาะ แต่ว่ามัน รู้สึกว่าจะ
สิบหก
รู้สึกว่างวดนี้สิเลขออกวันพุธก็ได้บุถ้าจำบ่ผิดเลขออกวันพุธวันที่สิบหก
เออ
อ่างวดที่ผ่านมาออกวันอังคารเนาะ
เออมาท่านได้เบิ่งอยู่มันออกวันไหนบ่
วันพุธ
เออ
จำบ่ผิดว่าเลขออกวันพุธ มันได้กระท่อมตะเลขดังเลขอันได้ใกล้ๆมือมาเนาะ
ยังเยอะ
ไม่นี่ คิดว่าสิบ่มีเลขดังหรอกเอ้ย
ยังว่า
หนึ่ง
แต่ว่าที่ห่างกันคือเทียน ที่ว่าเลขของอายุนาเขียวเนาะ
บ่
ที่ว่าอายุแล้ววัน หาสี่
อืม
หน่วยต้องหันที่ว่ามันที่ออกเพราะว่าพระเยซูฝันเห็นนายเขียวมาหา
บ่
เออส่วนนี้โทรมาถามสื่อแต่ว่าบัดนี้มัน
มันบ่ออกมันบ่
มันบ่ออก
แม่ท้องก็เลยสิตามคือเก่ามันบ่
เออ
เลยมามาตรงกับเลขซุมนี้
เออเพิ่นก็ได้วานเพิ่นว่ามื้อนั้นเพิ่นให้ซื้อหกสามให้เพิ่น
จ้า
เพิ่นว่าเลขที่หามันอันเพิ่นได้ว่าจั่งซี้ เพิ่นได้ว่าสิซื้อลองเบิ่งอยู่
ก็เลยสิตามตัวนี้นำ
อืม
มันก็มีมันมีในเลขชุดนี้นำกันเท่านั้น
เออมันอยู่ในนี่เบิด
นะคะ เลขที่มาที่ไปของเพิ่น
นั่ง
นะคะ
ไม่เห็น
เลขหนึ่งห้าสี่ห้าหนึ่งสามสี่หกแม่ท้องเรามักสี่หกกับหนึ่งห้าที่นนทิยาขีดเส้นใต้สีแดงนะคะเราว่าเรามักหลายกว่าหมู่คือหนึ่งห้ากับสี่หกแต่ว่าตัวอื่นก็สิซื้อมันบ่
อืมก็สิซื้ออยู่
ตัวอื่นก็ซื้อคือกัน แต่ว่าตัวเน้นของเราคือหนึ่งห้ากับสี่หก เพราะว่าเลขมันก็มีเขามีหลุดเนาะ
อืม
เขาสองงวดแล้วก็งวดที่ผ่านมาหลุดงวดนี้เพื่อมันเขาเนาะ
แม่นอยู่ เรียกว่าเที่ยมันเข้าที่หามันก็บ่ออกโดนแล้วเนาะ
งานสี่ห้าก็บอก
ออกแต่ปีกายที่เขียวตายพุ่นเนาะที่หา
อืมแสดงมาเพิ่นไห้มานี่แสดงว่าเพิ่นไห้เลข ติดหนึ่งกับติดสี่แน่เนาะ
อืม
มันมีหนึ่งหาหนึ่งสามสี่หาสี่หกเนาะ
เออนั่นนี่เลขซุ่มพระวิสัยเอามาเข้าทั้ง
บ่
สองเออทั้งบนทั้งล่างนี่
เพิ่นเอามาแต่ไส
เอาก็เลขพระใหญ่บ้านหนองแวงอะไร
อืมกะเข้า ก็จังสิเอามาเปรียบเทียบกันเนาะ
เข้าบ่เพิ่น อืม
เดี๋ยวสิไปขอน้ำเพิ่นอยู่
เออนั่นน่ะ
ปฏิภาณมาบนเขาทั้งบนทั้งล่างมันบ่อาจารย์นั่น
เออเพิ่น เอออีไสว่าเขาทั้งบนทั้งล่าง
อันนั้นมันเป็นเลขชุดเลขขั้วเพิ่น
เออพวก
อันนี้มันเป็น
อันนี้มันหน่อยกว่าของเพิ่น
เลข อันนี้มีสี่คูณเป็น เลขมีที่มานี่มันสี่คูแต่ว่าเลขอันนั้นเลขเลขชุดเพิ่น
อืม นั่นน่ะมันว่าเขาทั้งบนทั้งล่าง
ต้องถามมาเปรียบเทียบกันเนาะ
เออ
แต่ว่าเพิ่นบ่ทันได้เอามามันบ่ค่ะ
เอาเพิ่นเขียนให้แต่พร้อมไปกับมือแหม
อืม
เพิ่นก็มาจดไว้เลย
เลขหนึ่งหานี่เห็นอยู่ไสเนาะเลขหนึ่งหาเนาะ คือว่าแล้วเลขมันก็เพิ่งออกได้สี่หามื้อนึงเนาะ
อืม
แต่บ่ทันได้
แต่ว่าเลขฝาโลงแม่ยายบุญเนี่ยที่เขาให้มาน่ะเพิ่นเอาสิบแปดดิ
แปดหนึ่ง
เออแบบนึงสิบแปด
ฟ้าลงแปดหนึ่งหนึ่งแปดนั่นน่ะเลขฟ้าลง เลข อันนั้นที่ยากสิทวนอีกรอบนึงเด้อค่ะเด้อเลขมีที่มานี่ เพิ่นให้หนึ่งห้าสี่ห้าหนึ่งสาม สี่หกนะคะนะคะ นะคะ เขามาสองงวด เขามาสองงวดงวดงวดที่ผ่านมานี่หลุดเด้อค่ะเด้องวดนี้เพิ่นให้หนึ่งห้าสี่ห้าหนึ่งสาม สี่หกนะคะ แต่ว่าแม่ท้องเพิ่นว่าเลขในนี่เพิ่นมักหนึ่งห้ากับสี่หกนะคะ นะคะงวดวันที่สิบหกมีนาสองห้าหกห้าเนี่ยนะคะ เลข เลขมีที่มานะคะ ก็บ่อยากเว้าหลายว่ามาจากไสนะคะเพิ่นก็ให้เพิ่นก็บ่แพงเพิ่นก็แบ่งปันแม่ท้องว่าก็ ซื้อกันบนกันล่างนำนะคะเพิ่นว่าเลขในนี่เพิ่นซื้อหมดทุกโตซื้อกลับนำแต่ว่าเพิ่นเน้นหนึ่งห้ากับสี่หกนะคะ นะคะ เอาไว้เปรียบเทียบกับหลายๆสำนักก็บ่รู้ว่าจะออกตัวใดนะคะ งวดเขามาสองงวดงวดที่ผ่านมาหลุดนะคะงวดนี้ก็เลยมาตามนนทิยามาตามให้เพื่อเขานะคะ เลขก็มีเขามีหลุดเป็นเรื่องธรรมดานะคะก็ขอบคุณแม่ท้องหลายๆเด้อค่ะเด้อที่แบ่งปันนะคะ เพิ่นก็ว่าเพิ่นบ่แพงก็ซื้อเบิ่ง บ่ต้องซื้อหลายนะคะ เพราะว่าบ่มีผู้ใดรู้ล่วงหน้าว่าเลขสิออกตัวใดเป็นแค่แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ อ่ะ นะคะโชคโชคมันมันค่ะหวัดดีค่ะ
มันห่อนไป
ก็ว่าเลขมันมาหน่อยเนาะ เลขติดสี่กับติดหนึ่ง หนึ่งห้า หนึ่งห้าหนึ่งสามสี่ห้าสี่หกหนึ่งเนาะ